วันนี้เรามาติดตามข้อมูลของ Polygon กับ Matic ด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่สองข่าวหลักๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวาฬนะ แล้วก็เป็นเรื่องของอ่าเครือข่ายของ Polygon ฉะนั้นวันนี้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ Polygon หรือ Matic ด้วยกันดีกว่านะครับ เราก็มีอยู่สองข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวาฬเนาะ เราก็ตัวของโปรเจกต์นะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าในประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ไอการเปิดตัวของ Polygon นะครับ ขั้นตอนเขาเรียกว่า Beta นะครับ เขาก็จะมีชื่อโครงการเขาว่า แซด เค อี วี เอ็ม Mainnet Beta ตัวนี้นะครับ ก็มีการเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ แต่อองค์กรที่รับรองนะครับ กับเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายแรก นั่นก็คือ Coinbase Wallet นะครับ ก็จะรับเขาเรียกว่าเครือข่ายของ Polygon นะครับ ซึ่ง Polygon ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมอะ Polygon ก็ราคาก็น่าจะสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่า Wallet as a Service นะครับ ที่ริเริ่มโดย Coinbase นั่นเองสำหรับการปรับแต่งนะครับ ฉะนั้นเขาก็มีการส่งธุรกรรมนะครับ โดยผู้ก่อตั้ง Ethereum ที่ประมาณส่งที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อี ที เอช ก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาก็มีการทดสอบระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็มีการรับรอง Polygon แซด เค อี วี เอ็ม นะครับ รับรองบน Coinbase Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะ ฉะนั้น Coinbase Wallet ก็มีการระบุไว้วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งข่าวอันนี้นะครับ Coinbase Wallet เป็นคนประชาสัมพันธ์เองผ่าน Twitter วันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ เขาก็จะมีการใช้พวกเว็บ สามจุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแบ่งเบาเรื่องของของตัว Ethereum เป็นหลักนะครับ เพราะว่าทาง Poly ไอ้ทาง Coinbase เขาก็ใช้หลักๆคือ Ethereum อยู่แล้ว แต่ layer ที่สองนะครับ ก็มีการใช้ Optimism นะครับ รวมถึง Polygon เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าทิศทางของเหรียญ Polygon นะครับ หรือ Matic จะเป็นอย่างไรนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็รอราคาอยู่แหละของ Matic นะครับ ว่า Matic เนี่ยราคาจะแรงหรือเปล่านะครับ เอาแหละนะครับ วันนี้นะครับก็ อ่าเขาบอกนะครับว่ามีข่าวเกี่ยวกับ กับเรื่องของวาฬเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมีประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ที่อยู่ ซื้อนะครับประมาณ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้าน Matic นะครับ ระหว่างที่ราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลถึง หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลนะครับ นักวิเคราะห์เขาก็ได้ พูดเอาไว้นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่เราก็เห็นแล้วว่า Matic ตอนนี้มีวาฬซื้อเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลนี้มาจากอารีนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาปี สองพันยี่สิบสาม ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ราคาก็จะนิ่งหน่อยนะ Matic ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดอลนะครับ ถึง หนึ่งจุดสามหนึ่ง ดอลนะครับ โดยมีที่อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย ดอลนะครับ อ่า สามร้อย ที่อยู่นะครับ หรือ สามร้อย แห่งนะ โทษนะครับ เราก็ถือครองประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้าน Matic นะครับ แล้วก็ณตอนนี้ก็พยายามที่จะทะลุแนวต้านที่จะเป็น ขาขึ้นครั้งต่อไปนะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะว่า Matic นะครับ ราคามันก็น่าจะแข็งขึ้น ตอนนี้ Matic ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะเป็น ทำเรื่องของโปรเจกต์เกี่ยวกับเว็บสามกับ เอ็น เอฟ ที ซึ่งปลายเดือนเมษายนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที โดยเฉพาะนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ ว่า Matic นะครับ จะสร้างปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ไปที่ราคาที่เท่าไหร่ นะครับ ส่วนตัวผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง หรือ สาม ดอลลาร์นะนะ นะครับ ก็ต้องดูตลาดกันอีกทีนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปของเหรียญ Matic ก็จะมีอยู่เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือ ไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราชื่อ อ่า ชื่อ Polydoge นะครับ ก็ผมก็ตามเรื่องของ Polydoge อยู่ นะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้ด้วยเนาะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีกลุ่ม Matic นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับนี้ผมหวังว่า Matic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี วอลลุ่มพุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ